อาทายนี่คือเหี้ยเลย
เอ้ยวอล์กวอล์กวอล์ก
บอกเหี้ยเลยขี้คานวะ เอาไปลง
มาทำงานครับมาทำงานนี่โปรดิวเซอร์นะครับผม
โปรดิวเซอร์เหี้ยน้ำมันไม่อาบ
ตากผ้าอยู่เนี่ยจะไปรีวิวบ้านกันนะครับ นี่อะไรเนี่ยพี่ ศาลพระภูมินะครับอย่างเฟี้ยว รีวิวเลยนี่กำแพงเป็นอะไรเนี่ย มีต้นอะไรไม่รู้นะครับ ต้นน้ำเต้านะครับ ไปพี่รีวิวบ้านเลย นี่อันนี้อะไรเนี่ยพี่นี่อะไรเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ห้องเก็บของ
ห้องเก็บของ เฮ้ยสายปั่นจัดดูดิ ไอ้ปั่นอ่ะ
เออ
เย้
เนี่ย
โอเคจะไปดูเขาเรียกอะไรห้องอย่างนะห้องไลฟ์สดห้องทำมาหากิน
ห้องไลฟ์ ห้องทำอาหารเด็ก
ห้องทำมาหาเด็กครับผม เย้มีแมวด้วยเนี่ย ชื่ออย่างนะ
ส้ม
แมวส้มนะครับตัวกวักเงินกวักทองนะ ได้ไปอาบน้ำแล้วอะไรเลยเหรอ
นั่น
ครับผมปิดกล้องครับ
ครับ
งูนี่จื้ออย่างเนี่ย
ต้มยำ
เย้มันกัดปะ
บอกใครเล่นอ่ะ
บ้าวกลัว ไอ้กลัวมันปะ
โอ้โหไอ้เลี้ยงมันมา3 ปีแล้ว
หัวมันอยู่ไหนน่ะ
เนี่ย
เฮ้ย เย้ได้ประกวดมันครบเลยอ่ะ
มันประโคบ
หูได้แหละ
โอ้กะหาเล่นมันมาตั้งแต่ละอ่อนละ
เฮ้ย มันแบบไปอาบน้ำซะเตี่ยวอ่ะ
โอ้ เย็นเย็นกันเฮ้ย
โอเคโอเค
อ่านไปแบบชิว
ว่ามันโหลไง
ๆคือตอนนั้นไทยก็ขายแรกๆไงไทยก็บอกรู้ไงว่าราคามันต้องตอนใดอย่างไร จะเข้ามาส่งนะพี่ขออภัยนะครับมีอก40 42ไหมมีเพียบเลยครับตัวนี้ครับอก22ยาว29พี่ขอ199พอครับโคตรสวยครับลายใบไม้สภาพแบบกริบๆแบบนี้นะ199พี่ลุยเลยพี่ P777 ใส่ได้ต้องจัดเลยนะครับ มาสวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดถูกใจให้ผมด้วยนะ
พาราเบามากพี่บอกเลยสวยมาก
ถ้าสนใจสามารถพิมพ์รับแล้วตามด้วยชื่อเล่นได้เลยนะครับ199ครับ199จริงไหมครับใช่ฮะพี่พัฒ
จริงครับพี่
199พี่จริงครับพี่
บอกเลยค่าส่งเหมา50 บาทพี่บอกเลย
หรือเพิ่มศูนย์อีกตัว199จริงครับ
199จริงครับพี่
199 บาทครับลุยเลย ถ้าสนใจสามารถพิมพ์รับได้เลยครับ พี่เกลิกจัดไปพี่พิมพ์พี่เกลิก capture ดันเลข1มาพี่เกลิก ขอบคุณทุกท่านมากนะฮะที่เข้ามาติดตามกดถูกใจ แล้วก็ขอบคุณทุกยอดด้วยนะครับใคร F ของแล้วรบกวนโอนยอดได้ด้วยนะ วันนี้จะจัดส่งให้เลยนะครับวันนี้เดี๋ยวจะจัดส่งให้เลย ขอบคุณทุกท่านมากนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้าครับผมขอบคุณมากครับ ตรงนี้
ให้ลดค่าตำ
เกดคือฮาวานี่พี่ทิ้งละ
ค่าตาไอ้ตมไป
พอฮาตานึ่งทิ้งก็ดึงไปทิ้งแปะดึงไปทิ้งแปะ
ตรงนี้นะ
แปะ
อย่างอื่นมันก็ไม่มีอะไรเนาะ
ประมาณนี้
ยิ้มเลยครับ เป็นไงบ้างครับขายได้ก่อน
ม่วนๆเลยครับ
enjoy เลยเนาะ แพ็คของเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปใส่บ้านเลยเนาะ
ใส่บ้านครับผม
พอกล้องแหละ ยิ้มหน่อยครับ ไปไหนครับพี่ชาย
ส่งของครับ ทำงานก็คือใช้จำ
เรียบร้อยครับตอนนี้กำลังแพ็คของไปไหนพี่
ส่งของครับ
ส่งของเสร็จไปไหนต่อ
วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ work life balance ที่ดีต้องเป็นอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันที่สนามบาส
เย้เดี๋ยวไปไหนต่อแล้วพี่
ฮะ
ไปใส่บ้านเลยบอก
ใส่บาสครับ
เดี๋ยวเจอกันที่สนามบาส
เจอกันครับ
เล่นกีฬาต่อ
ฮันแน่อยากได้ของสวยๆแบบนี้หรือเปล่าพี่ถ้าอยากได้นะพี่เจอกันในไลฟ์3 ทุ่มแล้วเจอกัน